และนี่ค่ะก็คือเพื่อนร่วมทางของเรานะคะ ก็คือน้ำอิงค่ะ ออกสื่อครั้งแรกนะคะ แล้วก็คุณเนค่ะ เพื่อนตั้งแต่มหาลัยนะคะ เป็นรูมเมทกันนะคะทริปนี้นะคะ ต้องสนุกแน่ๆเลย ไม่รู้ว่าใครจะล้มก่อนกันนะคะ เพราะไม่มีใครเคยโดนหิมะกันมาก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ แพลก็อยู่ที่อินชอนแล้วค่ะ ประเทศเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราทุกคนค่ะ ผ่านตมกันหมดแล้วมาสี่คนผ่านทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับของแต่ละคนกันดีกว่านะคะ ว่าเขาเนี่ยผ่านมาได้ยังไงแล้วเจออะไรบ้าง เริ่มต้นจากน้องน้ำอิงก่อนเลยค่ะ โอเคค่ะ น้ำอิงคะตอนผ่านตมเนี่ยเขาได้ถามอะไรบ้างไหมคะ
ถามว่ามากับใคร มากี่วัน อาชีพอะไร
แล้วน้ำอิงตอบเขา
กลับเมื่อไหร่
แล้วน้ำอิงตอบเขาไปว่าไงคะ เป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงจะได้ไกด์ให้เพื่อนได้
อ๋อ ก็ถามว่ามากี่วันก็มามาสี่วันก็ตอบว่า four days
อ่า
อาชีพอะไรตอนนี้เป็น student
อ่า มากับใคร
มากับใครบอก my sister and my brother
<laughs> แล้วน้ำอิงนะคะ เขาโดนถามว่าเอาตังค์มาเท่าไหร่ด้วยค่ะ ซึ่งนางแลกมาสามพัน <laughs> ดีแสนวอน ซึ่งโชคดีที่เรานะคะ ก็ได้transfer ตังค์ของเรานะคะ ไปให้น้ำอิงนะคะ บอกเขาว่าเอาตังค์มาเท่าไหร่จากแสนวอนเป็นเท่าไหร่คะ
five hundred thousand five hundred thousand
เน่ five hundred thousand นะคะสำหรับห้าแสนวอนนะคะ
เป็นห้าแสนวอน
ค่ะทำคนนี้จะนานหน่อย เพราะอะไรถึงคุยนาน
พอถามแล้วเขาตอบได้เขาก็ถามอีก
เราถามเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ก็ถามมาทั้งหมดนะสี่คำถาม
โห
ฟังยากไหมสำเนียงเกาหลี
ยากไหมสำเนียง
ยากมาก
ฟังยากมากเลยเหรอ
อันนี้คนเรียนอิงนะ
แล้วแล้วหน้าตาคนที่สัมภาษณ์เป็นยังไง ผู้หญิงผู้ชาย
เขาใส่มาสก์
อ๋อ ผู้หญิงสวยๆ ที่ดูสวยๆใช่ไหมดู
ใช่ใส่มาสก์ปิดมาสก์มาสก์ปิดหน้าเลยไม่รู้ว่า
หุ่นดีๆอ๋อยิ่งพูดยากฟังยากเข้าไปใหญ่
ใช่
แต่ก็ถึงจะยากแต่ว่าก็ตอบไปตามความจริงก็ผ่านได้
ใช่ใช่ค่ะ
อืมและและตอนเห็นหันไปดูน้องน้องก็ไม่ได้ยิ้มเบิกบาน อะไรนะคะ อะไรนะคะ มาคุยกับแม่ค่ะ <laughs> ก็ผ่านมาได้นะคะ เดี๋ยวมาดูคนที่สองดีกว่าค่ะ เธอใช้ความแบ๊วเข้าสู้ค่ะ คุณเนค่ะ โอเคค่ะ คุณเนคะ คุณผ่านตมได้ไง คุณเล่าทุกวินาทีเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่ผ่านแม่งสั้นเหลือเกินค่ะ
อ๋อ ก็ยืนตื่นเต้นนะคะ สักพักหนึ่งเขาก็ชี้มือมาให้เราเดินมา แล้วก็เดินมาปุ๊บ
อ่า
เขาก็ไม่ทำอะไรนะคะ ไม่ถามอะไรสักคำ เขาก็
ไม่คุยด้วยเลย
ให้เอานิ้วสแกนค่ะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ผ่านมาได้เลยค่ะ อย่างรวดเร็วมาก
โอ้โห เพราะว่าอะไรนางทำหน้าอย่างนี้ค่ะ แบลแบล นี่ค่ะ ผ่านมาได้รวดเลย
ทำหน้าไม่ได้ยิ้มเล่นหูเล่นตานะคะทำหน้า <chuckles> แล้วก็ผ่านมาเลยค่ะอย่างรวดเร็ว
ผ่านมาเลยไม่ถามเลย แค่แบบว่า เอาเอกสารไปแล้วก็อ้าวปั๊มนิ้วอ้าวถ่ายรูป จบออกมาสวยๆ
จบค่ะสวยๆ
สวยๆเลยโอเค
แบบสามสิบวินาที <chuckles> ผ่านมาเลย
สามสิบวินาที <laughs> เบ้าหน้ามีความเกาหลีด้วยหรือเปล่าคะถึงได้เร็ว ค่ะ ส่วนสำหรับแพลก็ใช้วิธีเดียวกับเนนะคะ แบลแบลค่ะ
ช่องช่องเดียวกัน
ช่องเดียวกัน
ใช่
ช่องเราใจดีเนาะช่องเราใจดีมาก
ใจดีหล่อใจดีค่ะโอปป้าใจดี <chuckles>
ใช่ ซารังเฮนะคะ <laughs> แต่ว่าติงกับเนอะค่ะ อยู่
จริงกับน้ำอิง
เออติงกับน้ำอิงอะค่ะ อยู่อยู่อยู่ channel เดียวกันที่เป็นผู้หญิงปิดหน้าใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่พี่ผู้ชายเลย
เอาผู้ชายเหรอเอองั้นสัมภาษณ์พี่ติงหน่อยดีกว่าค่ะ เป็นไงคะ
ถามมา
ผ่านตมไปเจออะไรบ้างคะ
เจอตอมอผู้ชาย
อ่าฮะ
เขาถามว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
มากี่คน
อ่า
มาสี่คน
เออ
มากับเพื่อนสองคนแล้วก็มากับแฟน
อ่า
คำถามต่อไปคืออะไรรู้ไหม
ว่า
แฟนเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เออ <laughs> นี่เหมือนเหมือน
ไม่รู้ตมคิดอะไรอยู่
เฮ้ยเขาแซวเขาแซวไง
เหมือนเก๊ๆมากเลยเหรอคะเนี่ย <laughs> ค่ะก็
เออเอ้ย ง่าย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 
ง่ายๆค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาแบบผิดอะไรอะเนาะ ถ้ามาแบบถูกต้องสุจริตอะไรอย่างเงี้ย ก็ผ่านได้อยู่แล้วค่ะ เพื่อนๆก็สู้ๆนะคะ มาเที่ยวเกาหลีกัน มาดูกันว่าทริปนี้จะสนุกหรือเปล่า ตอนนี้ทุกคนหิวมากค่ะ โดยเฉพาะน้องคนนี้ค่ะ หิวสุดๆเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราออกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นลิมูซีนบัสนะคะ เพื่อที่จะไปโรงแรมของเราค่ะ
ระหว่างที่แพรวรอผ่านตมเกาหลีใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ เพราะต่อแถวนานมาก เพื่อนๆเนี่ยใส่ชุดกันหนาวให้เรียบร้อยเลยนะคะ คนที่ต่อแถวรอเนี่ยมีทั้งนักท่องเที่ยวคนไทยที่มาเป็นทัวร์ หรือว่าคนที่เที่ยวเองเหมือนแพรวค่ะ ไม่มีใครถูกเรียกเข้าห้องเย็นเลยสักคนเดียว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้ามาแบบสุจริตเนี่ยโอกาสผ่านมีสูงมาก แต่ก็ควรเตรียมบัตรพนักงานเอกสารรับรองการทำงาน หากเพื่อนๆเป็นพนักงานประจำ ถ้าเพื่อนๆเป็นนักศึกษาเนี่ยอย่าลืมบัตรนักศึกษาใบเกรด หรือถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำงานอิสระอย่างแพรว แพรวก็ถ่ายรูปขั้นตอนตอนที่ทำงานค่ะ แล้วก็หน้าเพจที่ขายของสมุดบัญชี ปริ้นรวมๆนะคะ ไปเกือบสิบแผ่นค่ะ เอาให้สามารถตอบตม.ให้เห็นภาพว่าเราทำอะไร ถ้าสมมติว่าเราเข้าห้องเย็นจริงๆนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าตอนผ่านไปจริงๆเนี่ยจะไม่ต้องใช้อะไรนอกจากพาสปอร์ต แต่ก็ควรที่จะต้องเตรียมเอกสารไปเผื่อ เพื่อแสดงเจตนาที่ดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ทำตัวน่ารักผ่านแน่นอน เพื่อนๆต้องมั่นใจเข้าไว้ ความกลัวทำให้ดูมีพิรุธค่ะ ถ้าเราไม่มีอะไรเนี่ย ตม.เกาหลีไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เราคิดเลยค่ะเพื่อนๆ ทริปเกาหลีนี้เราถ่ายกันสาม Memory Card เลยค่ะ ตัวอย่างที่เห็นแค่เมมแรกเท่านั้นนะคะ ติดตามความสนุกแบบหนาวๆได้ที่ช่องเปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวนี้เลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วรอชมคลิปเที่ยวสนุกเกาหลียาวๆเร็วๆนี้ไม่เกินกุมภานี้แน่นอนค่ะ ห้ามพลาดเชียวนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย